ค่ะ หาอยากหากินค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยามมื้อคืนค่ะ คนน้ำพองมา พาพี่น้องมาหากิน ไต่ตั๊กแตนนี่ค่ะพี่น้อง โตมันนี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ หัวแต่มาค่ะพี่น้อง หัวแต่มา หัวแต่มาก็บ่ทันได้ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง มาลุ้นนำกัน ลุ้นนำกัน ไต่ตั๊กแตนอยู่ในป่าอ้อยค่ะพี่น้อง ไต่ตั๊กแตนอยู่ป่าอ้อย เดี๋ยวหาโตมันกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไสน้อ คือห่างแท้น้อบาดนี้เนาะ แต่ละเหอโตเด้ คือบ่ทันได้พ้อ โอ้ นี่พ้อแล้วค่ะพี่น้อง หลายอยู่พี่ พี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาจับตั๊กแตน มาจับตั๊กแตนนำกัน นี่โตมันค่ะพี่น้อง อยู่ป่าอ้อย นี่ อยู่ป่าอ้อยนี่ มาไต่ยามมื้อคืนค่ะพี่น้อง มาหาส่องหาไต่หาอยากหากินค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองแหน่เด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โตมันเห็นบ่นี่ นี่ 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 บ้านคนน้ำพองเอิ้นตั๊กแตนคอเคียน คอพัน คอคำเนาะ แต่ภาษาไทยเอิ้นหยังบุ บ่รู้ นี่ หาไต่ไปอยากไปกินค่ะพี่น้อง หาอยากหากินยามค่ำกลางคืนค่ะ มาพี่น้องมาลุ้นนำกันว่ามันสิเป็นตาแล้วแลงแล้วง่ายบ่ พ้อโตมันอยู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ นี่โตหนึ่งอีก นี่ส่งพ้อดูอยู่ นี่ ตัวใหญ่องตรงอยู่นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ตัวนี้ อันนี้แมงมันค่ะพี่น้อง บ่เอาแต่ตั๊กแตนเด้ แมงมันก็เอานี่ ตัวเขียวๆ นี่ เขียวๆ จับอยู่ลำมัน นี่ เด้อค่ะ นี่ นี่ นี่โตมัน นี่ ไต่ตั๊กแตน บ่แม่นตั๊กแตนเลี้ยงนี่ค่ะ ตั๊กแตนธรรมชาติค่ะพี่น้อง ค่ะ มาจับอยู่นำป่าอ้อย หาอยากหากินค่ะพี่น้อง โตกำลังสิใหญ่ค่ะพี่น้อง บ่ทันได้มีปีกหรอก เป็นตัวหลน เป็นตัวหลนมันนี่ บ่ทันได้เป็นปีกอยู่ ทรงมีอยู่ค่ะพี่น้อง ทรงมีอยู่ ใบอ้อยมันสอยๆ ถ้ามันสอยๆ ก็แสดงว่ามีตั๊กแตนมากินมัน เนี่ยค่ะ นี่มันสิสอยจังซี่ ใบอ้อยสอยๆ ขาดๆ จังซี่ละ นี่ตั๊กแตนกิน นี่ตัวค่ะ ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ จับเอาแล้วค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด มีบ่เดี๋ยวนี้ทางหน้า เบิ่งหม่องใหม่ก่อนค่ะพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ เนี่ยมันกินใบอ้อยเนาะ ย่างไปเบิ่งทางใน ทางในเดี๋ยวบ่มีติ เบิ่งไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองแหน่เด้อค่ะ มาลุ้นค่ะพี่น้อง มาลุ้น มาลุ้น มาหาจับตั๊กแตนค่ะพี่น้อง หาจับตั๊กแตน โอ้ ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวนี้มีปีกแล้ว ตัวนี้มีปีกแล้วนี่ จับอยู่นี่ค่ะนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟัง ขอบคุณค่ะ